แล้วจึงเอะอะ โวยวาย ให้คน ทั้งหลายแตกตื่นตื่น
ว้ายว้าย
นี่ คงจะเพลียมากสินะคงจะเพลียมาก
ถวายบังคมมังคะ
ทั้งคืนแล้วนี่ทั้งคืนแล้วนี่
มายังไงเนี่ย โอ้ยแม่มายี
คนเดินเข้ามาจะถึงตัวอยู่แล้วยังไม่รู้สึกกันอีก
ไม่ได้นอนมาหลายวันขออภัยฝ่าบาท
พวกเจ้า นั้นกล้ามาฝืน โดยที่คนอื่นไม่รู้
พระไทยเย็นๆก่อนมังคะ
เจ้าเมไม่ใจง่าย มีผู้ชายเคียงหมอน มีความสุข สุขซ่อน
แม่มายี
แอบมานอนเคียงคู่ ก็เพราะ เรามาไม่ทัน เลยถูกมันนั้น ตัดหน้า
อุ้ย
ไม่ต้องแก้ตัว
หวาดเสียว
มัวช้า มาพูดจาขวางหู จะตัดสินความเช้าสามโมง หน้าท้องพระโลงพยู
มันทำไม โค้งเดินทางนี้อ่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ ยะ
ทรงเป็นอะไรไปคะ
เมื่อคืนยังดีๆอยู่
ท่านเซยาอง
พระเจ้าค่ะ
ปลามันแรงที่ไหน
ปลาย่อมแรงที่หางพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ ปลาย่อมแรงที่หาง คงจะให้ท้ายให้ท่า จนงามหน้างามตาแล้วสินะ
เกิดเรื่องสิ่งใดหรือเพคะ แล้วเซยาออง เขาไปรู้เรื่องอันใดด้วย
นี่ไม่รู้อะไรกันเลยเหรอว่าเกิดเรื่องใหญ่ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ขอได้โปรดเมตตาต่อบ่าว ผู้ด้อยด้วยปัญญา ไม่เข้าพระทัยจริงๆพระเจ้าค่ะ
บัดนี้ พ่อขุนพลคนใหม่ ได้แอบย่องไปที่ตำหนักของนางห้ามเมมายี อยู่กันสองต่อสอง อืม เป็นไง
ฝ่าพระบาท ข้าพเจ้าต้องขอพระราชทานอภัยด้วย พระองค์ท่าน ทรงเห็นกับพระเนตรเลยหรือเจ้าคะ
ใช่ เห็นกับพระเนตรทั้งสองข้างเห็นจะจะไม่ถึงว่า
และพระองค์ท่าน
เมื่อคืนให้อยู่เวรยาม
พระหม่อมฉันพะยะค่ะ ผู้หมวดไม่อยู่ ผู้หมู่ไปเที่ยว เหลือกระหม่อมคนเดียวเหตุการณ์ปกติพะยะค่ะ
โถ่ ไอ้โง่ไอ้เต่าไอ้เต่า
เฮ้ยไม่มีกล้องวงจรปิดนะวะ
เขาขึ้นหาจะเหยียบหัวกันตาย ยังไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ย
เหตุการณ์ปกติจริงๆพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง ท่านเสยอง น้องบุญธรรมของท่านไม่ใช่เหรอ
ข้าพเจ้า นำทหารผู้กล้ามารับใช้ราชการแผ่นดิน เมื่อมีความผิด ก็ต้องว่ากันไปตามผิด จะไม่ขอเอาใจเอ็นเอียงเบี่ยงเบนเข้าข้างเป็นเด็ดขาดพระพุทธเจ้าค่ะ
คงจะไม่มี ข้อว่าเป็นน้องบุญธรรม ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าเช่นนั้น ท่านคือผู้สำเร็จราชการ ต้องตัดสินความครั้งนี้ให้เด็ดขาด ลงโทษ คนที่กระทำความผิด
ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมเนี่ย ฮะ มองด้วยสายตา
ข้าแต่พี่ท่านเซยาอง ผู้ตัดสินความ ผิดนี้ข้านันดาเป็นผู้สร้าง และจะขอ รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ลงโทษข้าพเจ้าเถิด
ขอบน้ำใจไอ้น้องเอ้ย แต่ทำไมเล่า เอ็งจึงได้เห็นข้าเป็นเพียงแค่หัวหลักหัวตอ มึงรัก มึงชอบ ใหญ่มึงไม่บอกกู ตามพระราชกำหนดกฎพระอัยการ ว่าด้วยมหาเสวตฉัตร แห่งพยู กฎบัญญัติ ยังคงเป็นกฎ ใครกระทำการผิด ย่อมมิสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อทรงมอบอำนาจให้แล้วไซ ข้าพเจ้า จึงขอกล่าวอ้าง ถึงบุคคลที่ตั้งข้อหา ทูลเชิญฝ่าพระบาท ว่าด้วยการนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
เชิญเราเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เจ้ากูนะจบกฎหมายมานะ
ใช่เหรอ
อืม
ความยุติธรรมต้องมี ถ้าไม่เช่นนั้นบ้านเมืองอยู่ไม่ได้
นะ
พระองค์ท่าน ทรงทอดพระเนตร เห็นด้วยว่า นันดา จาบจ้วงล่วงเกิน แม่ห้ามนางหวงเมมายี
ใช่
ด้วยสองพระเนตร
โอ้โหนี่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 อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้
แล้วถ้าใครก้าวล่วงเข้าไปถือว่าเป็นความผิดใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่
และพระองค์ไปทำไมเจ้าค่ะ
อ้าวยังไงอะ
อยู่ด้วยกันไม่รู้หรอก
ฟ้องตัวเองวะเนี่ย
ช่วงนี้ ท่านก็ย่อมรู้ ว่ามีพายุเข้ามา เมื่อคืนนี้เราออกมาเดินเล่น ลมนี่พัดแรงใบไม้นี่ปลิวว่อนเลยวิววิววิว
มีเดี๋ยวเมื่อคืน
สักพักหนึ่งฝนตกกระหน่ำ ก็เดินผ่านไปผ่านมาเห็นห้องของเมมยีหน้าต่างเปิดอยู่ ก็เกรงว่า สายฝนจะพัดเข้าไปในห้องของนาง กลัวว่านางจะได้ไข้ และไม่สบายเกิดความเป็นห่วงก็เลยเข้าไปปิดหน้าต่างปิดประตูให้นาง
ขอพระทัยฝ่าพระบาท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ทรงประทานกรุณาต่อแม่ห้ามนางหวงเมมายี และนับแต่นี้ต่อไป บ้านช่องห้องหอ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ขอจงฟัง หรือแม้แต่อยู่หน้าจอ ถ้าบ้านใคร ไม่ได้ปิดหน้าต่าง กลัวฝนจะสาดเกรงจะเป็นหวัด พระองค์ท่านโพธิริ ก็จะเสด็จไปปิดประตูบ้านให้เจ้าค่ะ
เข กูว่าให้เขาว่าให้
เฮ้ยบ้านยายเชื้อบางโพประตูเสียว่ะ
โอ้โหไม่มีเหลือแล้วบ้านไปดูเป็นห้างหมดแล้ว
ขอพระทัยฝ่าพระบาท
สมัยไหนเนี่ยพูดเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะเจ้าไปตอนไหนวะเมื่อคืน อยู่ด้วยกันนะ
ใครเป็นเวรยาม
มา
เมื่อคืนนี้
กระผมขอรับ
เออ แล้วมึงพบใครหรือเปล่า
ไม่พบขอรับ ผู้หมวดไม่อยู่
เอาอีกแล้ว
หัวหมู่ไปเที่ยว
อืม
เหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
ยังยังปกตินั่นนะ
ไอ้โง่
สงสัยเมื่อคืนมันจะเมาว่ะ
หลับยาม
หลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องรู้ราว ขอบใจ
ปกติปกติตลอดมึงก็ไม่ปกติ
ว่าด้วยจำเลย ที่พระองค์ท่านได้ตั้งข้อกล่าวหา ไม่ห้ามนางหวงเมมายี มีอะไรจะใคร่กล่าวห้าง เชิญ
ข้าแต่เซยาออง ผู้ตัดสินความ ข้าพเจ้าเมมยี อยู่ในตำหนักนางห้าม ด้วยนันดา ล่วงล้ำเข้ามาในตำหนักนางห้าม ข้าพเจ้า ได้พูดคุยด้วย ด้วยความเพราะเป็นคนคุ้นเคย เหมือนมีแขกมาเยือนถึงเรือนชาน เลยสนทนาโดยไม่ปฏิสันถาน ไม่ได้มีการนัดแนะ หรือมีการล่วงเกินใดๆทั้งสิ้น ขอจบคำให้การ
ขอบน้ำใจแม่ห้ามนางหวงเมมายี พระราชกำหนดกฎพระอัยการได้ตั้งเอาไว้ เป็นข้อบัญญัติแห่งมหาเสวตฉัตรพยู ว่าไม่ห้ามนางหวง จะต้องรักนวลสงวนตัว มิให้เสื่อมพระเกียรติ มิให้เสื่อมพระยศ ให้เป็นที่ครหานินทาว่ากล่าว เหตุนี้ พระเจ้า ไม่ห้ามนางหวง ก็จะได้รู้เห็นเป็นใจ เปิดประตู ให้ชายเข้าไปจับจ้วงล่วงเกิน ถึงในตำหนักส่วนตัว ข้าพเจ้าจึงขอใช้อำนาจ อันศักดิ์สิทธิ์ในการตัดสิน ขอปลดยศแม่หญิง ที่พระเหนือหัวโพธิริ อวยให้เป็นแม่ห้าม ให้เจ้า เป็นเพียงแค่สามัญชนธรรมดา
ออง ออง ออง
ต้องโดดด้วยใช่ไหม
นี่ก็ ความความจริงนะ ความผิดครั้งนี้ผู้ชายเนี่ยไปหาผู้หญิงถึงในห้อง ผู้ผู้ชายผิดคนเดียวนะผู้หญิงไม่ผิดก็ไม่ต้องลงโทษอะไรก็ได้
เสียดายเจ้าเสียดาย
อ๋อ ท่านก็คงจะเก็บเอาไว้บนหิ้ง เพื่อให้ขึ้นหาหรือเจ้าค่ะ งามเหลือเกิน งามไปด้วยพัก งามไปด้วยจัญญา ไม่น่าเลย ที่จักมาต้องเสื่อมพระยศ เสื่อมพระเกียรติ จำเลยที่สอง ขอให้เจ้า จงลั่นด้วยสัจวาจา ว่าเจ้านั้นเข้าไปจาบจ้วงล่วงเกิน ในตำหนัก ของแม่ห้ามนางขวง เมมายีโดยจงใจหรือไม่
ปฏิเสธนะเฮ้ยปฏิเสธนะ สู้ก็ดีสู้ก็ดี
ชายชาตินักรบเยี่ยงข้า นี้เคยเกรงกลัวต่อความจริง ข้าไปหานางเพราะความรัก และอย่าให้นางได้ต้องมลทินเลย ลงโทษข้าแต่เพียงผู้เดียวเถิด
เราไป
ยอดบุรุษ ยุทธเลิศ ไว้ใจเจ้าไว้นักแล้ว ก็หวังจะได้พึ่งกำลังความสามารถและสติปัญญา เพื่อจะโรงกรุงให้รุ่งเรือง ก็กลับมาทำยามน้ำใจให้ได้อายไปทั่วราชอาณาจักร เมื่อเป็นเช่นนี้ ขัดต่อพระบัญชาพระองค์ท่านโพธิริ จึงขอใช้อำนาจราชศักดิ์ ตัดสินให้นันดา ต้องโทษประหารชีวิต
ตายเลยเนี่ย
ขอพระชาติจะทานอนุญาต
อุ้ย รู้ป่ะ
บอกให้สู้คดีไม่เชื่อ
เหตุด้วยนันดานั้น มีความชอบ ที่ได้กู้กรุง เมื่อครั้งปราบดาภิเษก องค์ราชบุตรเอกะ
มีผลงานมีผลงาน
โทษตาย จึงจำเป็นต้องละเว้น
โอ้ยรอดรอด
แต่โทษเป็น ก็หาควรไม่ จึงขอใช้อำนาจราชศักดิ์นี้ ตัดสินความ
ใส่ ปรับแค่ป๊อกเด้งวะเฮ้ย
เราไปปรึกษาทนายสงขลาดีไหม
ไม่มี ทนายลอยกระทง
เจ้าเคยมีน้องหรือไม่นันดา เจ้าเคยมีคนที่เจ้ารักดังดวงใจ ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงมาตั้งแต่ครั้งยังเยาว์ ตราบเมื่อเจริญไว้ก็หวังได้พึ่งอาศัยน้ำใจของแม่หญิงได้ดูแลมันยามเฒ่าแก่ โอ้ ก็ทำให้งามหน้า อย่าร่ำไห้เลยแม้เจ้าจะเป็นเพียงสามัญชนธรรมดา ดูสิ พระองค์ท่านก็ทรงเมตตา ทุยสุ ก็มอบใจให้กับเจ้าน้อง นับแต่นี้ สิ่งที่เจ้าพึงปรารถนา อาจจะไม่สมดังใจที่เจ้าปอง ข้าพเจ้าขอลั่นวาจาว่า นันดา มิต้องโทษตาย แต่ต้องจำคุกตลอดชีวิต
รถรถรถอะไรวะเนี่ยรถแค่นี้เองเหรอ
สี่สิบสองปีเปล่าวะ
โอ้โห
มึงสองคนนี่ขี้สงสัยจริงๆเชียว
ตายตั้งแต่ปีแรกเลย
น้องพี่ณหน้าท้องพระโรงหลวง เหมือนตั้งตระงานงดงาม ฉัตรวิไล เหมือนคอยรอเจ้า จะเป็นเครื่องประดับ ให้เกรอเกียรติ แต่เมื่อบัดเดี๋ยวนี้ ดาวที่อยู่บนฟ้า กลับจะต้องล่วงลงสู่พระแม่ธรณี กูก็อยากจะรู้น้ำใจ ของคนที่อยู่ ที่สมเป็นเอกบุรุษ รัก ก็เทิดทูนบูชาเจ้าไว้ณบนหิ้ง หวง ไม่ให้ใครแตะต้อง เพื่อจะเอาไว้กินเอง
ของขึ้นแล้ว
ไอ้บ้างก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหลักหัวตอ ไม่มองว่ามันมีความหมาย นึกจะขึ้นหาก็หา นึกจะก้าวข้ามหัว ข้ามหู ก็มิสนใจ ลืมขนบธรรมเนียมประเพณี
เขาว่าหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไอ้บ้างก็โง่ดักดาน เงินทองไม่มี เงินเดือนน้อย ยศถาบรรดาศักดิ์ ก็ไม่สามารถจะเปรยเอ่ยปากให้ใครได้ชื่นชมได้ ก็ยังหน้าด้าน ไปขอกู พ่อแม่ไม่มีหรือไงวะ
เขาว่าใคร เขาว่าใคร
ว่าหนูนั่นแหละว่าหนูนั่นแหละ
ไม่รู้อีกเหรอ
รู้ตัว เรื่องอื่นน่ะฉลาดนัก
การนี้ เป็นเสร็จสิ้นธุระ ในการตัดสินความ แต่ข้าพเจ้า อยากจะถามเหลือเกิน ว่าใครกัน ที่รักเมมายีน้องสาวข้าพเจ้า
พระองค์ เจ้า
นี่แกเป็นมหาดเล็กไงไปดูแลพระองค์นี่
พี่ พี่ ฉัน
เจ้า
จะกินเข้าไปยังไม่มีจะกิน
เจ้า โอ้ยนั่น
ยกสองมือ
จะพาไปกัดก้อนเกลือกินนะพี่
สันดาน
จะกิน พระองค์ ผมฉันจัดการให้เอาไหม
ดีแต่หล่อหวานอยู่บนบัลลังก์
อุ้ย
ไม่กล้า แม้แต่จะไปจีบเขา
มันว่าเจ้ากูเป็นเบาหวานเหรอ
ปล่อยให้พวกมันไหลปลาช่อน
คำพูดหวาน
เนี่ย
ซุกไซเข้าไปในเรือน
เนี่ยปลาช่อนไม่ใช่ปลาไหล
โดยไม่นึกถึงขนบธรรมเนียมประเพณี ทุยสุ
ขอรับท่านพี่
เจ็ดวัน เจ้าเตรียมการทันหรือไม่
เตรียมอะไร
ไอ้โง่ กูพูดถึงเรื่องอะไรอยู่แล้ว
แต่งงานเหรอพี่ แต่งกับหมาที่ไหนอะ
โอ้ชิบ หายจะมีเมียหมา ว่า
ถ้ามึงเตรียมการทันในเจ็ดวัน กูจะยกเมมายี เป็นเจ้าสาวมึง
ชโยชโย
อีทีนี้ละหมาไปแดก โอ้โหน่าสงสาร อด
ดีใจ กระโดด ตัวลอย ไม่ต้อง ไปคอย ตามจีบ ถึงแม้เวลา จะบีบ พี่คงต้องรีบ กระเตื้อง ต้องพิมพ์การ์ด แล้วแต่งตัว แจกไป ให้ทั่ว ทั้งเมือง ชโย ชโย
เฮ้ย
ชโย
นี่มันการที่ไหนนี่เที่ยงคืนแล้ว โอ้ ซื่อบื้อเอ้ย
เขา ว่าดอก ไม้งาม ย่อมมีคนตาม เด็ดดม ไม่สืบเสาะ ให้เหมาะสม ทำให้อารมณ์ซึมเสื่อง ทั้งตัวเล็ก ตัวใหญ่
โดนกันหมด
แม้ทำให้ใจ ขัดเคือง
ท่านผักทองอารมณ์เสีย